แปลงผัก แปลงมะละกอคะน้าสลัด เป็นสวนผัก มีต้นสารพัดเลย มีต้นกระท้อน มีขึ้นแปลงดิน อ้าวทีมงานตามมาแล้ว ผักชีใบเลื่อยค่ะ มะเขือ อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง มีพริก มีข้าวโพด อันนี้กำลังขึ้นแปลงใหม่ อาคารนู้นอาคารอะไรก็ไม่รู้ มีถั่วฝักยาว วิวสวยมาก อันนี้ต้น ตะแบก มีอาคารโรงสี มีผักสลัด แปลงผัก เฮ้ยเยอะแยะเลย คนงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเขานะคะ ที่ลงมาทำงาน มีโรงเรือน เห็นไหมชาวไทยใหญ่ มาทำงาน สวัสดีเจ้า มีชะพลู มีอันนี้แปลงสลัด แปลงผักปลอดภัย ใต้มาตรฐาน คนงานกำลังพัก ดอกแค เอ้ยลงไปแล้ว อันนี้ นี่ก็แปลงผักสลัดต่างๆ ปั่นจักรยานนะคะเนี่ยเจ้านางน้อยปั่นจักรยานนะเก็บภาพมาฝากแฟนเพจเนี่ย โอ้ย จันกระผักค่ะ โอ้ยผักสลัดค่ะ โอ้ยทุกอย่างเลย กำลังปลูกเลย ข้างเดียวนะคะเนี่ยปั่นจักรยานข้างเดียว อันนี้เป็นโรง มูลนิธิชัยพัฒนา เป็นสวนโดยรอบค่ะนี่มีต้นมะนาว นี่ ผักกลางมุ้ง สวัสดีเจ้าปลูกกันอย่างเอ่ย
ปูล็อกเก้นะเจ้า
อ๋อ ล็อกเก็ต เห็นไหม ผักสลัด ผักชะอม ผักชะอม อบอุ่น อะไรอะ จันกระผัก อ๋อนี่ ต้นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด สลัดนะคะนี่ก็ชะอม สลัดทั้งนั้นเลยมุมนี้ มีโรงเรือนเป็นเฮาส์ที่สร้างไว้ มีพริกต้นพริก ชะอมสวนชะอมมะละกอ แกงส้มค่ะ โซนนี้ นี่ก็ผักสลัด โอ้ยข้างเดียวนะคะเนี่ยปั่นจักรยาน โอ้ยภาพสั่นไหวขออภัยด้วยนะคะโอ้ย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  ล้มแล้วตอนนี้ เฮ้ย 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 ล้มแล้วค่ะ ล้มไม่เป็นท่าแล้วตอนนี้ เฮ้ย ล้ม ไม่เจ็บเท่าไหร่ แดงแล้ว
เอาไปทางนี้ครับ
มี ใจดี
เอาขึ้นมาเลย
มาช่วย อันนี้เป็นต้น น่าจะเป็นยอด อะไรนะที่หวานๆอ่ะยอดอะไรผักเชียงดา
ครับ
เนี่ย ยอดผักอะไรอย่าง
ไม่รู้ผมยังไม่รู้เด้อครับ
ไม่รู้อ่ะ
ครับ เนี่ยนี่
ผักเสียงดา
อ๋อแม่นพักงา
ผักเสียงดา ผักเสียงดา ให้ทีมงาน พักก่อนจุดพัก ตอนนี้หยุดพักแล้วค่ะ
ไปล้างมือให้แม่ไป
หลังจากที่ จักรยานล้มนะคะ ก็
ให้ล้างมือ
ตอนนี้ก็หยุดพักก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อพูด
กล้วยไง ไม่แบบไม่ลงคลิปเดี๋ยวดูโง่
กะเพรา
พอรู้แล้ว GAP Good Agricultural Practice
กะเพรา แปลว่าอะไรพ่อกูดอะไรนะ
Good Agricultural Practice
อะไรนะมีนาพูดใหม่ดิ กูดอะไรนะลูก
Good Agricultural Practice มาตรฐานการเกษตรกรรมที่ดี
อ๋อมาตรฐานการเกษตรกรรมที่ดีค่ะ
อันนี้คือยังไม่สุกหรือว่าไง
สุกแล้วเป็นพัน
นะ
มาดูสวน มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกะเพราแดงนะคะ กะเพรานี้จะฉุนหอมอร่อย ไปดมหน่อยดิ กะเพรา มีการตัดด้วยแสดงว่าตัดไปจำหน่ายหรือไม่ก็ตัดร้านค้าตรงนู้นจะเป็นต้นมะเขือ มีต้นกล้วยมีต้น นี่จะเป็น กางผักเสี่ยงดานะ
ภาษาไทยแปลว่า การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี
พ ริกสด พริกสด นี่ก็เป็นยอดเสียงดาที่เขาเอาไปแกงกับปลาย่าง หวานอร่อยค่ะ ยอดผักเสียงดา นี่เต็มเลย แล้วก็มีผักชะอม ยอดผักเสียงดา นี่ ฮะ มะละกอ ต้นคูนต้นบอนก็มี โอ้ยร้อยกว่าไร่ กว้างใหญ่ไพศาล
เห็นนะ
ไปต่อค่ะ
ถ้าฉีกไส้ในออกอ่ะถ้าฉีกออก
ปั่นจักรยานไปต่อค่ะหลังจากที่ล้มแล้วนะคะตอนนี้ก็ พามาชม สวนต่อ สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ น่ะ ค่อยๆไปเนาะ แต่เดี๋ยวก็จะลงเนินตรงนี้ โอ้ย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  ลงเนินแล้วค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่ง เอาแล้วนะคะ ลงเนินแล้วค่ะ เตรียมเลยค่ะ ไปแล้ว ว้าว โอ้ตะไคร้หอม โอ้นี่อะไรอ่ะ โอ้ยขออยู่ตรงนี้หน่อย ขออยู่ตรงนี้หน่อย อึบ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 เจออะไร เจอฝักอะไรก็ไม่รู้ สีม่วงม่วง เห็นไหมคะ เขาเรียกอะไรอะเนี่ย อุ้ยแข็ง แข็ง ฝักใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็น ว้าว จุดที่พักค่ะ เป็นศาลาพัก ถึงแล้วจันกระผัก เป็นที่นั่งพักผ่อนนะคะ เป็นที่นั่งพักผ่อน มีบ่อน้ำ มีประภาคาร ทางเดิน มีปลา มาแล้ว มาทางนี้ลูก มาแล้วทีมงานมาแล้วค่ะ ภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ก็ ขอเก็บภาพไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอพักผ่อนกันก่อน หลังจากที่จักรยานล้มมาแล้ว <laughs> โอ้ สวยงามมาก